ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมา ขอเล่าขอเล่าขอเล่าในส่วนที่ว่า อ่าบางคนนะครับบางคนเริ่มเริ่มสงสัยแล้วว่า <coughs> ทำไมนะครับในวงการพระเครื่องนะครับ ทีนี้ผมมีเวลาสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ผมมีเวลาสิบห้านาที คือ นับนับปัจจุบันนี้ครับ ทุกคนนะครับทุกคนเห็นแล้วนะครับว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับวงการพระเครื่องนะครับ วงการเครื่องเมืองไทยตอนนี้นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือบางคนอาจจะว่าเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนหรอกมันก็เหมือนเดิมมันก็ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามขั้นตอนของเขา นะครับ อ๋อสวัสดีครับพี่บางคนเป็นครั้งแรกก็ได้ดูไลฟ์สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ คือคือคือถ้าคนที่ติดตามทีมงานพระหลุดจำนำมาเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่แล้วนะครับนะครับ ทีมงานพระหลุดจำนำนี่ คือ เหมือนเหมือนเข้ามาในวงการอ่ะเขาก็สบประมาทว่าเฮ้ย ทีมงานนี้แม่ง น่าอยู่ได้ไม่นานหรอกไอ้นี่หลอกลวงมาใช้นู่นนี่นั่น เฮ้ย รับรองไม่มีคนติดตามมึงหรอก เออไม่เกินสองปีสามปีเอ้ยไม่เกินสองปีมึงก็ต้องตายไปจากวงการนะ มึงเป็นคนหลอกลวง สวัสดีท่านปองภพสวัสดีครับมึงคนหลอกลวงมึงเป็นคนแบบสิบแปดมงกุฎ นู่นนี่นั่นนะครับสมัยก่อนนะครับณปัจจุบันนะครับผมจะบอกให้นะครับมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงวงการพระเครื่องตรงไหนรู้ไหมครับ สมัย สมัย <coughs> สมัยก่อนยอดที่ ยอดที่เขา เขาจองกล้องพันเอ็กเนี่ยเดือนนึงเนี่ยร้อยสองร้อยตัวนี่ผมว่าเก่งแล้วนะ เก่งแล้วนะเดือนนึงร้อยสองร้อยตัวนี่เก่งแล้วนะ ก็ตีไปสรุปว่าปีหนึ่งสักสองพันตัว สองพันตัวสี่ปีแปดพันตัว อ่ะตีสรุปง่ายๆนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่นะตอนนี้มียอดรวมๆแล้วจากที่ผมรับทราบมาเนี่ยมีแสนแสนสามถึงแสนห้า ที่ยังเก็บข้อมูลไม่หมดนะครับตอนนี้หมายว่ามีคนอยู่ประมาณแสนสามแสนห้าตัดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือมาตีไปแสนหนึ่ง มีคนประมาณหนึ่งแสนคน ที่ใช้กล้องคือคือทำไมเขาถามว่าทำไมตัดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าบางทีคุณสั่งกล้องมาเนี่ยกล้องมันใช้ไม่ได้ กล้องมันใช้ไม่ได้แต่มันมีมันมีข้อมูลในการ นำเข้าอยู่ นะครับการสั่งกล้องอ่ะมันมีข้อมูลแต่ตัวที่เขาเอามาลับๆที่ ที่หมายความว่าเราไม่รู้ยอดไม่รู้ยอดไม่สามารถตรวจสอบได้เนี่ย มันก็มีจำนวนหนึ่งนะครับแต่เราจะเอาเฉพาะตัวที่เราสามารถตรวจสอบยอดได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนไทยมีจำนวนหนึ่งแสนคนเนี่ยที่ที่เขาประมาณแบบว่าใช้กล้องพันเอ็กซ์อยู่เพราะฉะนั้น การเผยแพร่กล้องพันเอ็กซ์เนี่ยมันก็ ทำให้ทุกคนรู้แล้วว่านะครับรู้แล้วนะครับ ทุกคนเริ่มรู้แล้วอ่ะผมว่าทุกคนเริ่มรู้ละไม่ว่าใครจะพูดยังไงว่ามึงส่องดูอะไรมึงส่องหาอะไรพันเอ็กซ์มึงส่องหาอะไรผมก็แค่ถามไปว่าเฮ้ยแล้วสิบเอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ก็ส่องหาอะไร ก็ส่องหามวลสารส่องหานู่นนี่นั่นเอ้าก็คุณส่องหาอะไรพันเอ็กซ์ก็ส่องหาอย่างนั้นแหละเอ้าแล้วส่องดูนู่นนี่นั่นแล้วพันเอ็กซ์มันจะแท้ได้ไงเอ้าแล้วคุณส่องสิบเอ็กซ์อ่ะ สิบเอ็กซ์มันพันแท้มันมันแท้ได้ไง เออก็แค่นั้นแหละก็ถามกลับไปคือเอ้าคุณส่องสิบเอ็กซ์คุณดูตรงไหนว่าเก่าอ๋อเขายังดูยุบเหี่ยวย่นอ๋อก็ใช่ไงผมก็ส่องพันเอ็กซ์ผมก็ดูยุบเหี่ยวย่นแต่คุณคิดว่าสิบกับพันน่ะอันไหนดีกว่ากัน เออ น่าพี่จุมพลบอกผมจะเสียไปก็ต้องสั่งใหม่ไงเพราะฉะนั้นผมตัดให้เลยสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะของเสีย เพราะฉะนั้นไอ้แสนสี่แสนห้าเนี่ยผมผมตีไปเหลือประมาณแสนหนึ่งที่ใช้ได้เพราะฉะนั้นแสนหนึ่งมันจะต่อไปมันจะมีอัตราการเพิ่มแบบก้าวกระโดด นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคนที่เขาเข้ามาศึกษาเนี่ยหรือคนที่เขาไปเห็นว่าเอ้ย มันแฉผ้าหลุดผ้าหยุดแม่งเป็นสิบแปดมงกุฎนี่นั่นเขาเข้ามาดู พอสวัสดีครับพี่เชษฐ์พงศ์เขาเข้ามาดูเขาเข้ามาดูเสร็จปั๊บเขาจะดูว่าเอ้ยไอ้พระหลุดมันเป็นสิบแปดมงกุฎจริงหรือเปล่า ผมก็ต้องขอขอบคุณคนที่ไปแชร์ที่ไปแฉนะผมชอบผมชอบนะ ผมชอบนะครับกับการที่ผมไปแฉพวกกุกกัลยากุคลองข่อยสีดำอะไรพวกเนี้ยกุอ่าขุนแผนหนึ่งเจ็ดอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันมันมันจะผลตอบรับมันจะตรงข้ามนะของผมเนี่ยจะมีคนเข้ามาเยอะแต่ฝั่งนู้นคนเขาจะเริ่มถดน้อยถอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะของการที่เป็นการประเมินทางสถิติ นะครับมันไม่ใช่อะไรที่มันซับซ้อนเลยนะครับ พี่ชัชวาลสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตบางบางแคเออมันก็เปลี่ยนชื่อให้กูเรื่อยเนาะ อ่า คือวันนี้ผมเข้าไปดูของโอ๊ตเพราะว่ามีคนเขามาเล่าให้ผมฟัง ว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตเอาพระกุของข่อยมาเล่นผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นมันคบไม่ได้แล้วแต่ผมคือจิตใจผมนึกอย่างหนึ่งผมบอกไม่ใช่ ถ้าโอ๊ตจะเอาของข่อยมาเล่นนะโอ๊ตต้องมีอะไรที่ดีๆโอ๊ตต้องมีข้อมูลโอ๊ตต้องศึกษามาแล้วนะครับผมเลยเข้าเข้าไปในเขาไลฟ์สดนะครับวันนี้ผมเข้าไปในไลฟ์สด นะครับซึ่งหน้าพระโอ๊ตกับหน้าพระกองของข่อยนี่ที่เขาเล่นกันที่ไออ่าเศษศาสตร์เอามาเล่นเนี่ยมันคนละเรื่องคนละเรื่องกันเลย นะครับที่เสียสายเอามาเล่นมันจะเนื้อคล้ายกันกับพระกุกาลยาซึ่งคนทำมันคนเดียวกันนะครับแต่เขาขออ่าให้คนทำคนนี้ทำให้แล้วเขาก็แบ่งมาแบบวางไว้หลายพระอะไรเงี้ย เออแค่นั้นเอง นะครับแต่ของของโอ๊ตนี่ส่วนใหญ่แล้วจะคนละเนื้อ คนละลักษณะลักษณะการเป็นเป็นกายภาพคนละคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะนั้นผมเลยผมเลยเข้าไปดูเข้าไปดูเสร็จผมบอกว่าเออถ้างั้นก็โอ๊ตว่าเอาถ้างั้นเดี๋ยวพี่พระรุดอ่าคนพระรุดเอาไอ้นี่ไปตรวจได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เออแลกเปลี่ยนกันอ่ะผมก็เลยเออโอเค เดี๋ยวให้แอดมินเขาติดต่อกันว่าเดี๋ยวผมขอมาตรวจ นะครับว่าสิ่งที่โอ๊ตมาแต่ส่วนใหญ่ของโอ๊ตนี่เขาจะเรียกว่าเป็นพระสองคอง พระสองคองนะถ้าคนถ้าคนที่ที่เขาสะสมพระเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอ้ยพระสองคอง มันไม่ใช่พระกุนู่นกุนี่หรอกคือเป็นเหมือนพระที่ อ่าทำจากวัดสมเด็จอ่าเอาพิมพ์มาจากสมเด็จแล้วก็มากดที่บางพรมแล้วก็ เอาใส่กุไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกพระฝากกุ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อะไรที่มันซับซ้อนเข้าใจง่ายแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมดูนะครับคือหนึ่งเป็นไปได้ที่ว่าจะเอาจะเอาพิมพ์มาจากพระสมเด็จเอาพิมพ์มาแล้วก็มามาทำเพราะเนื้อเนื้อคนละสไตล์อยู่แล้วนะครับแล้วบรรบรรจุกุ นะครับเป็นไปได้ครับเพราะเคยเจอพิมพ์ที่คล้ายคลึงกันแต่อีกพิมพ์หนึ่งอยู่ในบางพรม นะครับเป็นไปได้ที่เขาเรียกว่าพระสองคองเป็นไปได้แต่ส่วนตัวผมผมเรียกว่าเป็นพระสมเด็จเพราะเนื่องจากหนึ่งมันจะต่างกันที่ขั้นตอนไอ้มวลสารหลักจริงแต่ผมว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใกล้เคียงกันนะครับเพราะนั้น อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่ว่าเอ่อทำไมวันนี้ทุกวันนี้ ทำไมเซียนใหญ่ๆเนี่ยเซียนคนที่ใหญ่ๆนะใหญ่ๆนะใครใครผมไม่ได้ว่าใครผมว่าเซียนใหญ่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเซียนใหญ่คุณก็รับไป <laughs> ถ้าคุณว่าเฮ้ยผมไม่ใช่เซียนใหญ่คุณอย่าไปรับนะครับสังเกตไหมเซียนใหญ่ทุกวันนี้ต้องออกวิ่งทำนู่นทำนี่หานู่นหานี่หาอะไรก็ตามที่ ที่ไม่ใช่พระหลักที่ไม่ใช่พระเบญจหลักๆที่สมัยก่อนคุณบอกคุณขายองค์หนึ่งสามล้านสี่ล้านห้าล้านสิบล้านนะครับคุณ คุณจะต้องไปหาอย่างอื่นทำ นะครับแล้วทุกวันนี้เห็นไหมทุกวันนี้ที่ล่าสุดนี่นะครับตอนแรกเฮียกุยมาออกไลฟ์เขาไลฟ์สดมาไอ้เขาไลฟ์อะไรของเขาเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ไอ้งานใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่รับเบญจแล้วนะ ผมไม่เชื่อเพราะผมว่าเป็นการเป็นการพูดโดยไม่มีหลักฐานการพูดที่จะให้คนเชื่อต้องมีหลักฐานของผมมีหลักฐานน้องก็บอกเดี๋ยวพี่พรุ่งนี้ผมส่งมาให้เดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานให้ดูนะครับว่าทำไม ระดับพันทิพย์บางกะปินะครับพันทิพย์บางกะปิถือว่าใหญ่เพราะถือว่าเป็นเครือของพันทิพย์แต่อยู่ในโซนบางกะปิ พันทิพย์บางกะปินี่เขาไป รับเจอพระที่ชลบุรี นะครับแล้วก็มีคนนึงมีสมาชิกอ่ะ หลายท่านเขาเขามาถามว่าเฮ้ยทำไม ทำไมไม่รับตรวจเบญจ ทำไมอ่าสมเด็จเอาแต่เจ็ดชั้นหกชั้นห้าชั้นน้อยมากสามชั้นเก้าชั้นไม่มี เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าใครไปตามดูไลฟ์สดผมนะหรือไปตามดูฟังไลฟ์สดผมนะ เขาจะรู้ว่าสิ่งที่พระหลุดพูดคือหนึ่งอ่ะเจ็ดชั้นมีจริง เจ็ดชั้นมีนะครับเจ็ดชั้นมีเจ็ดชั้นมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์หกชั้นหลังๆมาเริ่มเจอเริ่มมีแต่สี่ห้าชั้นอะไรเจ็ดชั้นเก้าชั้นอะไรไม่มีเนี่ยทีนี้เขาจะตัดไง พอเขารับรู้ข้อมูลเสร็จปั๊บเขามาดูข้อมูลแล้วไอ้พระหลุดทำไงพอเขารู้เสร็จปั๊บเขาจะ เออรับแค่นี้ รับแค่เจ็ดชั้น นะครับวัดเกตรับเจ็ดชั้นรับหกชั้น เจ็ดชั้นนี่โอ้มาเลยกี่รุ่นกี่รุ่น น้องก็ส่งรายละเอียดมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยลงให้ดู เพราะสิ่งที่ผมพูดมันต้องเป็นความจริงต้องมีหลักฐานอ้างอิงต้องมีลายลักษณ์อักษรนะครับไม่ใช่มาพูดเรื่อยๆเฮ้ยพระมึงเก๊พระมึงหลอกลวง พระมึงไม่จริง อ่ะแล้วเขาไม่จริงตรงไหนล่ะเขาหลอกลวงตรงไหนเขา แท้เก๊แท้ดูยังไงเออคุณต้องอธิบายคนที่คุณคนที่คุณนำนำนำส่งเรื่องราวไปสู่เขาให้ได้ เพราะถ้าคุณอธิบายการนำส่งเรื่องราวไปสู่เขาให้ได้แล้วเขาไม่สามารถนำไปตรวจสอบได้เนี่ยเวลาวันหนึ่งเขาย้อนกลับมาเนี่ยพวกคุณเนี่ยกลายเป็นหมาเลยนะผมบอกให้ แต่ด้วยความว่าเรารักกันว่าคุณก็เป็นนักสะสมพระผมเป็นนักสะสมพระเพราะนั้น พวกคุณมีความรู้ส่วนหนึ่งอะเอาส่วนหนึ่งอะมีแต่ถ้าคุณรู้จักจะนำเทคโนโลยีพันเอ็กซ์หรือการขยายใหญ่หรือการใช้ เซม อี ดี เอส มาเข้าในระบบการตรวจสอบหรือในระบบการที่ทำให้พระเครื่องเมืองไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับในสากลโลกผมว่าดีกว่าที่คุณจะมาบอกว่าคุณเป็นสากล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 แต่ในเมืองไทยแต่ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับคุณเพราะตอนนี้คุณเห็นไหมไต้หวันไปถึงไหนแล้วไต้หวันแม่งตั้งตั้งแลบแล้ว นะครับสิงคโปร์สิงคโปร์มาเลเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มที่จะทยอยเก็บเก็บพระบ้านเราแล้วเริ่มที่จะมีทีมมีคนนู้นคนนี้มาไล่เก็บพระตามตลาดล่าง นะครับเพราะคนส่งมาตรวจเริ่มน้อยลงเริ่มพระเริ่มเจอพระแท้น้อยลง เราเราจะรู้ไงพอเรารู้เสร็จเราเสียดายเราเสียดายว่าเฮ้ยทำไมเฮ้ยสมาคมก็เป็นเป็นที่นับหน้าถือตา คุณละเลิกวางเกี่ยวกับสิ่งที่ความไม่ถูกต้องได้ไหมแล้วคุณเริ่มมาให้ให้อ่าการศึกษาที่มันถูกต้องให้อะไรก็ตามที่มันถูกต้องให้กับสิ่งที่มันมีในบ้านเมืองเราเนี่ย คุณรู้เปล่าทำไมพระบูชาบ้านเราของแท้ๆของสวยๆงามๆไปอยู่ต่างประเทศหมด ตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจโอ้ยนี่มันแท้เว้ยใช่ไหมแต่ของผู้ที่พวกคุณบอกแท้แท้แท้ไอ้มันเก๊นั้น นะครับเพราะนั้นผมว่าเปลี่ยนแปลงได้แล้ว บ้านปลายชีวิตเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้ว ทำอะไรเพื่อลูกหลานเมื่อคุณรู้ไหมตอนนี้คนจีนนะคนจีนเริ่มเข้ามาศรัทธาในพุทธศาสนาเริ่มเข้ามาที่จะศรัทธาในพระเครื่อง คนจีนปริมาณคนจีนนี่เป็นพันพันล้านคนนะ บ้านเราในเจ็ดสิบล้านของเขาเป็นพันพันล้านนะ นะครับเพราะนั้นแล้วยิ่งยุโรปตอนนี้นะครับยุโรปยุโรปพวกยุโรปพวกอะไรพวกนี้เริ่มเริ่มศรัทธาพุทธศาสนานะครับเพราะนั้นไอ้วัตถุมงคลหรือพระเครื่องในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้นนะครับแต่พวกคุณทำให้มันเสื่อมเสียทำให้มันไม่มีราคาทำให้ฝรั่งหัวเราะทำให้คนที่เขาอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์เขาหัวเราะเฮ้ยเฮ้ยแท้โอ้แม่งมีใบสมาคมพอเขาไปตรวจนู่นนี่นั่นเขาดูแล้ว มันไม่ใช่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องเริ่มการปรับปรุงแก้ไขแล้ว นะครับต้องเริ่มแล้วต้องเริ่มต้องเริ่มว่าเฮ้ย เราทำไงดีเราจะเริ่มยังไงดีเราจะปรับปรุงยังไงดี แต่ผมว่าเริ่มไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าพวกคุณเริ่มงั้นนะเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านพวกคุณต้องหามาคืนเขานะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดว่าใครนะแต่เขาบอกเขาคำนวณกันคร่าวๆว่า ถ้าพวกคุณดับลำหรือมายอมรับพันเอ็กหรือมายอมรับการใช้วิทยาศาสตร์พวกคุณต้อง ต้องไม่รู้ละไม่รู้ใครกี่ร้อยล้านกี่ละเขาบอกน่าจะมีมันถึงหมื่นล้าน ที่ต้องมีการคืนพระ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ว่าจะให้ใครมาเปลี่ยนตัวกลับตัวหรอกผมก็เลยจะบอกสมาชิกทีมงานพันเอ็กนะครับหรือว่า คนที่ติดตามผมมาสามสี่ปีห้าปีเนี่ย ผมบอกเห็นไหมผมบอกแล้วตั้งแต่ผมมาครั้งแรกผมว่าไม่เกินสามปีห้าปี วงการต้องมีการเปลี่ยนแปลง วงการต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเล่นพระ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะคือมันเป็นวัตถุประสงค์ของทีมงานดรหมออยู่แล้วแต่ทางนั้นเขาไม่สนใจเขาจะเก็บพระอย่างเดียว ใครเป็นอะไรเขาไม่มาต่อต้านเขาไม่มาด่าใครเขาไม่มาว่าใคร แต่ส่วนตัวผมคือสิ่งที่ผมด่าที่ผมว่าเนี่ยผมอยากให้พวกคุณสำนึกว่าเป็นจริงไหมมันใช่ไหม เออสิ่งที่ทีมงานพระหลุดด่าเซียนคนเนี้ยว่าเซียนคนเนี้ย เฮ้ยมึงสำนึกไหม มึงว่าเออจริงไหม จริงไหมเนี่ยที่มันมาแม่งมาถึงมาติพระกูเออจริงไหมขอเอาไปคิดไปพิจารณาหน่อยหนึ่ง นะครับเหมือนโอ๊ตบางแพเนี่ยโอ๊ตบางแพบอกเลยเฮ้ยคุณพระหลุดคุณพระหลุดมาเอาไปเลยติดต่อแอดมินเลยเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเกแท้นี่นี่คือคนที่เขา อ่าเขาเรียกอะไรยอมรับยอมรับใน ยอมรับในสิ่งใหม่ๆยอมรับในสิ่งที่เขายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่นักสะสมพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเซียนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยต้องมี ต้องมีในการยอมรับไม่ใช่คุณไม่ยอมรับเอ้ยไม่ใช่พิมพ์อย่างนี้กูไม่ยอมรับนู่นรุ่นนู้นบอกมารุ่นนี้บอกมา อ่ะไม่งั้นผมเหรอ ในประเทศไทยมีมีใครมั่งหรือทีมงานไหนมั่งที่กล้าไปบอกว่าหนังสือตียมวายผมไม่เชื่อ ทำไมผมกล้าวิเคราะห์หนังสือตีตียมวายทำไมผมกล้าวิเคราะห์ถึงสิ่งที่ตียมวายนำมาเสนอเพราะตียมวายเขียนหนังสือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับพระสมเด็จ สมเด็จเสีย สองพันสี่ร้อยสิบห้า ห่างกัน เจ็ดแปดสิบ ปีคุณจะเอาข้อมูลที่ไหนมาให้เป็นความจริงล่ะ นะครับคุณไปถามคนนู้นคนนี้ก็มันก็เป็นเรื่องเล่าไม่มีรายลักษณ์อักษรไม่มีจารึก นะครับแต่สิ่งที่มันนำเสนอได้มันก็คือนำเสนอผ่านเนื้อผ่านการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผ่านสิ่งที่คุณเราบอกว่าไปฟังยายขำมายายขำนู่นนี่นั่นผมวิเคราะห์ไปก็ทุกคนก็ยอมรับได้ นะครับเพราะผมไม่ได้พูดลอยๆว่าเอ้ยอย่างนู้นนี้ผมมีหมดอ่ะตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่ อ่ะนี่มีเท่าไหร่ แล้วในรายลักษณ์อักษรที่เขาจารึกว่าแจกอ่างานสมเด็จกี่หมื่นองค์แล้วพระเนี่ยค้างอยู่ในวัดระฆังเนี่ยเท่าไหร่กว่าจะแจกหมดอย่างต่ำสามเดือน พระแจกนะ พระแจก เอาแล้วยายขำมาตรงไหนอ่ะสมเด็จเสีย ยายขำมามานั่งปั้นพระเพราะพระมีราคาเอาก็ในวัดบอกว่าสามเดือนกว่าจะแจกหมด คือคนมาก็แจกคนมาแจกคนมาแจก พระแจกนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พระขายมันยายขำบอกกี่ตำลึงอะไรขนาดแล้วไปเทียบมาแล้วผมเทียบหมดละ เพราะคือเวลาคนมันสร้างเรื่องอ่ะมันมันไม่มีความละเอียดไง ไม่มีความละเอียดว่าเฮ้ยกี่ตำลึงดีกี่บาทดีก็ไม่ได้ไปดูหรอกว่าสมัยนั้นร้อยห้าสิบปีแล้วอ่ะอ่าเงินเดือนข้าราชการเท่าไหร่เงินเดือนครูเท่าไหร่ราคาวัวควายเท่าไหร่คู่นึงเท่าไหร่เขาไม่รู้พวกนี้เขาเขาจะไม่ไปศึกษาเขาจะไม่ไปเขานึกมาได้เออน่าจะประมาณนี้เนาะราคาประมาณนี้นะเออแต่เวลาเราไปสืบกลับพอไปสืบกลับข้อมูลมันมันไม่ตรงกันละ พอมันไม่ตรงเสร็จปั๊บรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้เรื่องที่ตียมบวายมาเขียนนี่มันไม่ใช่ โดยเฉพาะเรื่องสามหลวงนี่ไม่ใช่เลยนะครับเขาขึ้นลงขึ้นศาลอะไรกันกันมาแล้วหมดละไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเพราะถ้ามีข้อมูลจริงสามหลวงนี่มีจริงคนที่ไปแย้งไปนู่นโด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 นคดีแล้ว โดนคดีอันนี้เขายกฟ้องยกฟ้องคืออ่ากลุ่มที่บอกว่าอ้างตัวเป็นเหรียญเป็นหลวงเป็นเหลือนะก็หาข้อมูลมาไม่ได้ นะครับก็ต้องยกฟ้องไปนะครับเพราะฉะนั้นมันมันขั้นตอนมีแค่นี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยทุกวันนี้อ้าว ประเด็นสุดท้ายทำไมทำไมทุกวันนี้งานประกวดใหญ่ๆ ไม่รับพระเบญจ พระสมเด็จ ไม่ทำไมไม่รับ มันก็ไม่ไม่แปลกหรอกครับไม่แปลกหรอกเพราะแต่ละคนแต่ทีมงานเขาก็มีความคิดเขามีความรู้เขารู้มีการศึกษาเขาก็ไปตรวจสอบแล้วว่าเอ้ยถ้ารับไป มันก็จะมีแต่พระเซียน พระพระพวกพระอะไรที่แบบเออจะไปยิงลังจะไปขายคนรวยๆเออมาติดรางวัลหน่อยแต่เนื้อมันใหม่ไง ใช่ไหมพอเนื้อใหม่เสร็จตัดปัญหาเลย กูไม่ตรวจเพราะส่วนใหญ่มาเจอเนื้อใหม่หมดเนื้อใหม่หมดแล้วมาเจอทีมงานพระหลุดจำนำด้วยทีมงานพันเอ็กด้วยนะซึ่งเราก็บอกบอกเสมอว่า เนี่ยพระเซียนนะไปขยายดูแล้วเนื้อมันใหม่ใหม่ตรงไหนดูสิเป็นไปได้ไหมร้อยห้าสิบปีน้ำมันที่มาผสมอ่ะยังไม่แห้งยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังใสกิ๊กแล้วทำไมเม็ดปูนมันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมันไม่ใช่เป็นลักษณะของยางไม้ หรือเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นเขาเรียกเป็นอะไรอัมพันธ์ไอ้พวกนั้นมันจะเป็นลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งต้องอยู่ใต้สภาวะเหมาะสมหรืออะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของฟอสซิลคุณก็ต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่มีพวกแคลเซียมพวกเกลือเป็นอะไรไปดองไปอะไรไว้นะครับเพราะฉะนั้น พวกเหล่านี้มัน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 มีหลักเกณฑ์อ้างอิงในทางวิทยาศาสตร์มันมีหลักเกณฑ์อ้างอิงในการศึกษานะครับเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยไอคนนี้เก๊แท้แท้มันมันมันหมดสมัยแล้วอะที่จะไปแบบไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆพระหลุดแม่งเก๊พระหลุดแม่งสิบแปดมงกุฎเออผมชอบผมบอกเฮ้ยไปเยอะๆเลย ไปเยอะๆเลยส่วนคุณจะว่าใครเป็นใครนะเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องร้องเองไม่เกี่ยวแต่ขอให้มีชื่อว่าพระหลุดจำนำนะเออขอให้มีชื่อหน่อยพระหลุดจำนำแม่งหลอกลวงสิบแปดมงกุฎเออไปไปเพราะคนส่วนใหญ่ลูกค้าผมเนี่ย เนี่ยล่าสุดมาสี่ร้อยองค์เขาบอกพี่ผมจองไว้ก่อนอ่าเขาผมก็นึกว่าเอ้ยมันจะมาหลอกเอานู่นนี่ไม่ไม่หรอกเขาเป็นระดับแบบที่ปรึกษาธนาคารใหญ่ ธนาคารใหญ่ของที่ธนาคารอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยคนคนนี้เป็นที่ปรึกษาเลย เป็นที่ปรึกษาเลยแหละที่ปรึกษาอาวุโส นะครับแสดงว่าเขามีพระเยอะแต่ไม่รู้ว่าพระของใครมั่งของของ นายเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาบอกเดี๋ยวผมโอนเลยนะพี่แสนสองบอกเฮ้ยไม่ต้องโอนเพราะมันคิวมันเต็ม นะครับแล้วผมก็ก็ add add กล่องไปนะครับบอกว่าเอาแน่จริงโอนหกหมื่นแล้วเดี๋ยวผมจะจัดคิวให้เขาโอนจริง พอโอนจริงเสร็จปั๊บผมก็เนี่ยเมื่อเช้าผมให้เขาโอนกลับผมบอกให้โอนกลับไปไอ้นั้นผมอยากดูเฉยๆว่าคุณมาเป็นแบบอยากดูบัญชีอยากดูนะเพราะบัญชีมันมันไม่ใช่บัญชีผมอยู่แล้วไม่ต้องไปหาหรอก แต่คือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณหาก็คุณต้องหาความจริงว่าพระที่เขาสะสมนั้นเป็นยังไง พระที่เขาสะสมควรจะเป็นแบบไหน เออไม่ต้องมาหาหรอกพระหลุดจำนำคือใครพระหลุดจำนำเป็นเป็นใครเนี่ยคุณต้องดูว่าถ้าสิ่งที่ผมมาบอกมากล่าวมันเป็นความเท็จ หรือมันมาหลอกลวงประชาชนเหมือนกุกาลยาเศรษฐศาสตร์อินทระ นาเศรษฐศาสตร์แล้วเอามาหลอกลวงประชาชนเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยผมมีใบรับรองเฮ้ยพระที่ผมแท้ไอ้นั่นคือการหลอกลวงเพราะใบรับรองเป็นรับรองปลอม ไอ้นั่นน่ะคุณต้องคุณต้องไปรื้อว่าไอ้สิ่งนั้นมันปลอมหรือจริงแต่ในส่วนตัวของทีมงานพระหลุดจำนำเนี่ยคุณต้องมารื้อดูว่าสิ่งที่ผมให้ไปศึกษาเนี่ย มันจริงหรือเท็จเพราะไอ้ที่ผมไปเจาะกุกาลยาเนี่ยผมไม่เคยเจาะเลยว่าใครเป็นอะไรผมเจาะแค่ว่าใบรับรองมันปลอม ใบรับรองที่คุณคุณเอามาอ้างอิงเพื่อขายพระมันปลอม มันก็จะโยงไปที่คุณว่าใครเอามาขาย ถูกไหม เออคุณต้องเอาเอาเรื่องเอาเรื่องหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหลักการมันมันไม่ยากมันไม่ซับซ้อนนะครับมันอยู่ที่ว่าหนึ่งความเชื่อคนทุกวันเนี้ยมันไม่มีละไม่มีแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่เก๊ไอ้นี่ปลอมไอ้นี่มันเขาก็จะมาย้อนดูเฮ้ยทีมงานพระหลุดทีมงานพระหลุดมันศึกษาอะไรวะ เออศึกษาแล้วก็ไปร้อนไล่ไล่ไล่ดูโพสต์ เออเป็นไปได้ไหมวะเขาก็จะไปดูใน Google อ่านี่แคลเซียมคาร์บอเนต ซี เอ ซี โอ สาม เปลี่ยนแปลงแบบไหนเออระบบวงจรหอยเปลี่ยนแปลงแบบไหนเออระบบวงจรปูนขาวเปลี่ยนแปลงแบบไหนมันกลับกลายเป็นแบบไหนเออไอพวกดินพวกนู่นพวกนี่พวกนั่นเวลาขยายมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงแบบไหนเพราะนั้นมันมันไม่เป็นอะไรยากเลยมันเป็นอะไรที่ว่าอย่าไปปิดบังอย่าไปอย่าไปปิดกั้นให้คนที่ไม่มีความรู้ให้เขาโง่แล้วก็ไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยสากลสมาคมนี่สุดยอดเออเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไรดูพิมพ์ดูคือการปิดกั้นความรู้คนเนี่ยผมถือว่าเป็นบาป นะครับถือว่าเป็นบาปเพราะคุณต้องให้ความรู้เขากระจ่างว่ามึงไม่เชื่อเหมือนเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งผมผมชอบเสียว่าหนังเสียว่าหนังพูดเลยบอกเออถ้าแฟนคลับผมคนไหนไม่เชื่อใจผมก็ไปคนไหนเชื่อใจผมก็ฟังเออเนี่ยเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเชื่อพระรุ่นนะอย่าไปเขาบอกอะไรอ่ะเรื่องอ่ะถ้าคุณอยากเชื่อคุณก็ไปเชื่อคุณก็ไปทางนู้นคุณไม่ต้องมาเป็นแฟนคลับผมถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเปิดกว้างเพราะฉะนั้นมันต้องเปิดเปิดให้มุมมองแต่ละคนอย่าไปดูถูกเขาว่าเขาเป็นคนโง่นะครับเพราะสมัยนี้มันไม่ใช่ เป็นสมัยที่เหมือนสมัยสามสิบห้าสิบปีที่แล้วที่อะไรก็ตามก็ต้องไปดูหนังสือพระอะไรก็ตามก็ต้องไปดูหนังสือพิมพ์สมัยนี้มีออนไลน์มันมีลักษณะการหาข้อมูลได้ทั่วโลกหาข้อมูลได้ว่า ซี เอ ซี สาม คืออะไร เวลา ซี โอ ซี โอ สาม เปลี่ยนแปลงคืออะไรโดนน้ำเป็นยังไงโดนเผาโดนอะไรเป็นยังไงเพราะฉะนั้นทุกคนน่ะเขาจะเขาจะมีความรู้อย่าไปปิดกั้นเขาอย่าไปบีบเขาว่าเฮ้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเพราะอะไรเพราะถ้าเขามาศึกษาเขามาเรียนรู้เสร็จปั๊บเขาจะตีห่างจากคุณไงซึ่งทุกวันนี้พวกคุณก็รู้อยู่แล้วพวกคุณก็ไม่ไม่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ผมไม่บอกหรอกว่าเฮ้ยทุกคนควรทำตัวยังไงแต่พวกคุณก็รู้แล้วบางคนก็เริ่มไปทำอย่างอื่นแล้วนะบางคนก็เริ่มออกไปทำอย่างอื่นบางคนก็เริ่มแบบต้องหาพระย่อยพระอะไรมาดำรงชีวิตอ่าบางคนก็เงียบไปหาเงินจ่ายเขาบางคนก็ไปตั้งสถาบันเพื่อรับตรวจพระหากินอะไรเงี้ยคือ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนนะเอาง่ายๆเซียนคนเดียวเนี่ยเซียนคนเดียวเลยคนเดียวขายพระขายได้สามล้านห้าล้านเดี๋ยวนี้มึงรวมกันห้าหกคนอ่ะยังไม่มีคนซื้อเลยยังไม่มีคนเช่าเลย นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกเลยว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วทำไมพระเบญจเขาไม่รับไม่ใช่ว่าพระเบญจไม่มีคนเล่นเพราะว่าสิ่งที่ส่งไปเนี่ยมันมันมีแต่พระไม่มันมันมีแต่พระที่ออกโดยสมาคมเนี่ยเวลาเขาส่งเนี่ยเขาบอกส่งส่งเสร็จคนก็ไม่อยากรับเพราะพระใหม่ เขาตัดปัญหาว่าเขาไม่รับแต่คนที่มันเก็บเช่นทีมงานพันเอ็กเก็บหรือสมาชิกของคนที่ศึกษาพันเอ็กเนี่ยเขาเก็บไว้หมดแล้วเขาเก็บเขาเก็บเขายอยเขาเจอเขาเก็บเขาเจอเขาเก็บ นะครับ เขาเก็บทุกคนเก็บหมดปล่อยไม่ได้ราคาสามสิบพันผมไม่ปล่อยนู่นนี่นั่นเขาเก็บเขาปล่อยหลักหมื่นหลักแสนต่อไปผมว่าหลักล้านเพราะพระเก่ายังไงมันก็เก่ามันทำใหม่ไม่ได้ คุณจะเอาพระเก่ามันจะหมดไปเรื่อยๆแล้วเวลาสมมติอ่ะสมมตินะครับสมมติเวลาคุณอ่าบอกให้ไปทำพระให้ผมหน่อยไอ้คนทำพระบอกโอ้ไอโยบอกไม่เอาละกูไม่เอาละ ทำไปแม่งก็ไปขยายปุ๊บมันก็จบ ถูกไหม นะครับไม่ต้องไปจ้างเราแถวโคราชไม่ต้องไปจ้างนะครับ แถวโคราชไม่ต้องไปจ้างแถวกาญไม่ต้องไปจ้างนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเขาถือว่าเขาทำได้แต่ถ้าโดนตีมาเขาไม่สนใจเขาคิดจะทำนะครับเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เอ่อ คืออยากอธิบายเฉยว่า ทำไมเขาไม่รับตรวจเบญจไม่ใช่เขาไม่เล่น ไม่ใช่เขาไม่เล่นเพราะเขาไม่มีพระที่มันเก่าจริงๆไปส่งประกวดแล้วจะให้เขาตัดสินยังไงอ่ะ พอไปถึงบอกไม่รับอ๋อพระนี่พระมีมีใบจากสมาคมอ๋อต้องรับพระนี่มีใบจากฝั่งบางแคต้องรับพระนี่มีใบจากท่าพระอังคารต้องรับพระนี่มีใบจากนู่นต้องรับอย่างเงี้ยคือเขาก็หนักใจเนาะกรรมการหนักใจซึ่งไปถึงพวกเออเขาดูแล้วใหม่ใหม่ใหม่เพราะยิ่งเขามาศึกษากายภาพได้มาเลยเขาจะรู้ว่าเอออันนี้ใหม่ใหม่ใหม่ เขาก็เลยตัดไงตัดเลย การประกวดสามสี่งานหลังๆเนี่ยใหญ่ๆเลยเขาเขาตัดตัดเบญจ ตัดเบญจออกแต่ไม่ใช่ไม่เล่นเบญจนะเพราะเขาหาพระที่มันแท้ๆเก่าๆไม่ได้ เพราะที่มันโดนมีใบสมาคมมีว่ามันพระใหม่แต่ที่แท้ๆเก่าๆเนี่ยไอ้ทีมงานพันเอ็กกับคนที่ศึกษาพันเอ็กหรือคนที่เขาศึกษากายภาพพวกกรมศิลป์พวกอะไรเขาเก็บหมด นะครับเพราะฉะนั้นชี้แจงแค่นี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เฮ้ยเขาไม่เล่นเบญจะไม่ใช่เขาเล่นเขายังเล่นอยู่แต่เขาจะเล่นในส่วนที่ว่ามันต้องเก่าจริงๆ นะครับซึ่งมันก็แสดงออกออกแล้วชัดเจนละชัดเจนละเซียนใหญ่ๆหนีไปทำอะไรมั่งไปจับพระอะไรมั่งไปปั้นพระใหม่ไปสร้างพระใหม่จะเอาละนู่นนี่นั่นไปเปิดสมาโอ้คือทุกคนมองเห็นหมดอะผมไม่ต้องบอกหรอกผมไม่ต้องบอกผมผมคือเอาทำให้แบบว่าเออเขาบอกว่าอะไรวะ กฎ อะไรนะกฎกฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอนะครับถ้าคุณเลือกคุณทำความดีคุณเป็นคนดีคุณเชื่อเรื่องพระคุณสะสมพระแล้วคุณคิดว่าคำดีจะดีคำชั่วชั่ว คุณคิดเอาเองแต่ส่วนตัวผมผมคิดแล้วนะครับผมทำดี ผมนำสิ่งนำเสนอมาในสิ่งที่ไม่ไม่เคยมีใครนำเสนอมาห้าสิบปีผมนำเสนอ ผมกล้าที่จะนำเสนอผมกล้าที่จะเอาข้อมูลของดรหมอมานำเสนอซึ่งเขาบอกเขาไม่นำเสนอ เพราะถือว่าเขาแอบเก็บพระเขาจะเอาไปขายต่างประเทศผมถือว่าเฮ้ยอย่างนั้นไม่ใช่ การจะเอาพระไปขายต่างประเทศ ต้องให้คนไทยได้เก็บคุณจะเอาไปขายต่างประเทศในราคาที่มันมันมันไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็หมด พอของเก่าหมดแต่ทีนี้ทั้งหมดหมดแล้วเวลาเขาอีกสักสามสิบปีเขามีเครื่องตรวจปุ๊บแม่งพระบ้านเราเกหมด พระแท้ๆแม่งไปอยู่ต่างประเทศหมดทีนี้คนไทยอยากได้คนไทยต้องไปเช่าเขาองค์หนึ่งสามสิบล้านห้าสิบล้านจากที่เขาเอาไปจากบ้านเราห้าพันแปดพันหมื่นหนึ่ง เพราะนั้นมันจะเป็นลักษณะการเสียดุลโดยที่ โดยที่บางคนบางคนไม่คิดแต่ผมคิด นะครับผมคิด ผมคิดว่า อยู่กับคนไทยอยู่กับลูกหลานคนไทยให้คนไทยได้ได้ห้อยพระดีๆได้เป็นพุทธคุณนะครับพระดีๆเป็นพุทธคุณอย่าพยายามสร้าง สร้างพระเก๊มาเลยเชื่อมันเถอะ ไอ้ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้แล้วมึงยังจมดักดานอยู่กับความคิดเดิมๆแล้วก็พยายามที่จะสานต่อสิ่งที่มึง มึงรู้ว่ามันไม่ใช่เพื่อที่ให้ได้กำไรได้ประโยชน์ได้เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอันนั้นบาป นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด